นี่นะครับทุกคนเราก็เอาประมาณนี้นะครับไม่ต้องแบบให้มันเละมากนะครับ
You know, you make, you make this.
ต่อไปเราก็คือต้องเอาไปต้มนะครับทุกคน
ฆ่าเชื้อ
น้ำด้วยนะครับ ยีนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือเทผสมใส่ในถังเลยนะครับแล้ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมMYPELAYนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำไวน์ขาวนะครับทุกคนทำด้วยกล้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่ก็คือพี่ชายของผมนะครับพี่แบ็คนะครับ
มีแต่เค้กกล้วย
ก่อนที่เราจะทำเราต้องปอกกล้วยก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ ถ้าเป็นกล้วยก็ต้องกล้วยแบบค้ำๆดำๆแบบนี้นะครับทุกคนมันจึงจะอร่อยนะครับเวลาคั้นออกมามันจะแบบหน้าตามันจะน่ากินมากทุกคน รอรอดูนะครับขั้นตอนในการทำนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือใส่ถุงมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเพื่อจะขยำกล้วยนะครับ
อย่างนี้ครับ
ขยำโอ้ขยำแบบนี้เลยเหรอ มันซีดีบอ
มันสีดี
มาแล้วฝรั่ง ฝรั่งคำซูชิ
แต่ถุงมือมันยากเนี่ยเอา
ติด
เอ็ด
ลังซ้ำลังซ้ำ
ล้างซ้ำ
No,
เอาแล้ว
Okay,
เอาแล้ว
เย้
ขยำเลย
ทำเลย เย้
ขยำเลยฝรั่งงงนะครับไม่เคยเห็น
มีแต่ เค้กบานาน่า
Yeah. Okay, banana shake.
นาเชค ไม่เคยเห็นบานาน่าวาย
เราจะทำไวน์บานาน่า ฝรั่งงงนะครับเมืองนอกไม่มีนะครับ
สมิลมากเลยนะ
Yeah.
เย้ วาย
Mm-hmm.
เย้
เอลิคาเมล หอมมากๆ นี่นะครับทุกคนเราก็เอาประมาณนี้นะครับไม่ต้องแบบให้มันเละมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เมานะครับ
บางทีเขาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น
อืมสุดยอดมาก โอเค
Finish. Finish.
You know, you make, you make
ต่อไปเราก็คือต้องเอาไปต้มนะครับทุกคน
ฆ่าเชื้อ
เราต้องเอามาต้มฆ่าเชื้อก่อนนะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไป
แบคทีเรีย
Sugar.
เออ
เราต้องต้มนะครับ เพื่อจะฆ่าเชื้อมันนะครับ เราก็ใส่น้ำด้วยนะครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป ไม่ต้องเยอะมากเอาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือต้องใส่น้ำตาลนะครับทุกคน
สี่กิโล
สี่กิโล
ก็เป็นไวน์ไวน์ขาวต้อง
สี่กิโลกรัม
ไวน์ขาวต้องเป็นน้ำตาลขาว
ใช่ ไวน์ขาวต้องเป็นน้ำตาลขาว นี่นะครับ ใส่ทั้งถุงเลย ปึ๊บ
คนให้หน่อยเออ
อืมหอมมากเลย นี่นะครับ สี่กิโลนะครับ สี่กิโลกรัม ไม่ใช่สี่กรัมนะครับ สี่กิโล
น้ำตาลมันจะทำให้เป็นแอลกอฮอล์
Very perfect.
มา โอ้กิโล
เรียบร้อย
ใส่น้ำรอให้มันเย็น
เติมน้ำนิดนึง แล้วเราก็รอให้มันเย็นก่อนนะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็คือเทใส่ถังนะครับทุกคน
เอียงให้พี่หน่อยดิ
อ่า โอเค อ่ามันต้องตันนิดนึง
และอีกแล้ว
หนักมาก
ก็ทำอะไรยังไม่เสร็จเลยแต่จะรีบ
สุดยอด
โอเค
โอเค ใส่น้ำอีกไหม
ต้องใส่อีกหน่อย
เติมน้ำอีกนิดนึง
ใช่มันยังไม่ถึง
โอเค very good
ยี่สิบลิตรละบ่
ประมาณยี่สิบลิตรทุกคน
น้ำมันนี่แหละ
นี่เราก็ตักน้ำมันขึ้นมานะครับ
Wait better wait
เพื่อจะแบบว่า
Make YouTube one minute make
หกลิตร
ใช่
make หน่อย
นี่นะครับส่วนผสม
ยี่สิบโอเค
อืม
นี่แหละตัวนี้แหละที่ทำให้มันเป็นไวน์
นี่แหละทุกคนเราก็ใส่ยีนลงไปนะครับเพื่อจะให้มันเป็นไวน์ขาวนะครับทุกคนอืมคนไปเลย
One hour ไปเลย
one hour เหรอ
อืม
เราต้องเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงทุกคนแล้วเราก็ไปเทใส่ในในถังนะครับแล้วก็เอาเก็บไว้ประมาณสามเดือนนะครับ
ใช่ นั่นแหละ อือฮึ
มันจะได้อร่อยนะครับทุกคน
ออกมาเลยว่ะเดี๋ยวต้องเอาไปเทแล้วล่ะพี่ว่าที่มันฟู
โอเคนะครับตอนนี้ก็ยีนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็คือเทผสมใส่ในถังเลยนะครับแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะครับทุกคนคั่วๆเข้ากันเลยอันนี้ red อันอันอันนี้ red wine อันนี้
ไว้ไว
white wine นะครับทุกคนอีกสามเดือนแล้วเราก็จะมาลองดูนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
นี่แล้วก็มาคนมันทุกอ่า
สุดยอดมากขั้นตอนทำก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
จากนั้นก็บ่มมันไว้
แล้วเราก็บ่มมันไว้สักสามเดือนนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง MYPELAY ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายกระทืบไลค์ด้วยนะครับ